ตลาดหุ้นในยุโรปวันนี้เปิดบวกอย่างระมัดระวัง แต่ก็ชูให้เห็นสัญญาณบวกที่น่าจับตามองเมื่อเหล่านักลงทุนกำลังพิจารณาผลกระทบจากการประชุมนโยบายการเงินที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์นี้ คุณอาจคิดว่าแค่นี้ก็น่าสนใจแล้ว แต่เรื่องจริงคือยังมีความเปลี่ยนแปลงอีกมากที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของตลาดเหล่านี้ ในเช้าวันที่ 19 กันยายน ตลาดหุ้นยุโรปบ่งชี้การเปิดทำการที่เพิ่มขึ้นเบาๆตัวอย่างเช่นดัชนีสต็อก 600 ซึ่งเป็นตัวแทนของหุ้นหลักในภูมิภาค เปิดที่ระดับ 555.03 จุดเพิ่มขึ้นเพียง 0.02 จุด หรือประมาณ 0.004%เท่านั้น ซึ่งแสดงถึงความรอบคอบของนักลงทุนในขณะนี้ ส่วนดัชนี CAC 40 ของตลาดหุ้นฝรั่งเศสเปิดตลาดที่ 7,873.37 จุดเพิ่มขึ้น 18.76 จุด หรือ 0.24%ซึ่งจุดนี้แสดงถึงแรงซื้อที่ชัดเจนขึ้นในขณะที่ดัชนี DAX ของเยอรมนีเปิดที่ 23,723.34 จุดเพิ่มขึ้น 48.81 จุด หรือ 0.21%ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีของความเชื่อมั่น ในตลาดหุ้นเยอรมัน การตัดสินใจที่สำคัญและเป็นกระแสความสนใจมากในสัปดาห์นี้มาจากคณะกรรมการของธนาคารกลางสหรัฐ เฟดที่ได้ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นลง 0.25%ไปอยู่ในช่วง 4.00 ถึง 4.25%หลังการประชุมเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาเพื่อตอบสนองสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบัน และนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจไม่คาดคิดด้วยแผนที่เรียกว่า dot plot ซึ่งเผยให้เห็นสัญญาณชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่เฟดกำลังมองหาการลดอัตราดอกเบี้ยอีก 2 รอบรอบละ 0.25%หรือรวมเป็น 0.50%ก่อนสิ้นปีนี้ ขณะที่ปี 2569 และ 2570 ก็มีแผนลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมอีกครั้ง 0.25%ต่อปี ตามลำดับนี้เป็นการส่งสัญญาณถึงแนวโน้มที่เงินฝืดจะถูกผ่อนคลายอย่างต่อเนื่องแต่ผู้เชี่ยวชาญบางคนก็ตั้งคำถามว่าสิ่งนี้จะสร้างแรงกดดันต่อตลาดการเงินในระยะยาวหรือไม่ ในอีกฟากหนึ่งของโลกธนาคารกลางญี่ปุ่น BOJ ได้ตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยไว้เช่นเดิมตามที่คาดการไว้ แต่สิ่งที่ทำให้ตลาดต้องประหลาดใจ คือการประกาศแผนที่จะเริ่มทยอยลดการถือครองกองทุน ETF ขนาดใหญ่ ซึ่งถือเป็นการเคลื่อนไหวที่รุนแรงและอาจส่งผลกระทบต่อตลาดตราสารทุนทั่วโลกอย่างไม่คาดคิด นอกจากนี้นักลงทุนกำลังจับตาการเจรจาระหว่างสองผู้นำระดับโลกนั่นคือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ซึ่งจะมีการพูดคุยในวันนี้แม้ว่าจะดูเหมือนเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่ง แต่นี่คือจุดเปลี่ยนที่อาจเปิดประตูสู่การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ทางการค้าโลก และอาจส่งผลต่อความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นทั่วโลกอย่างมีนัยสำคัญ คำถามที่น่าสนใจให้คิดกันคือแล้วคุณคิดว่าตลาดหุ้นยุโรปจะสามารถรักษาการเติบโตที่ดูเหมือนจะเป็นไปได้ในตอนนี้ไว้ได้หรือไม่หรือการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินและสถานการณ์การเมืองโลกจะทำให้เกิดความผันผวนมากขึ้นบอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย